พอเช้าลงไปใต้หอสองอะครับซึ่งเขารวมกันหมดบ้านเราก็ครึ่งหนึ่งแล้วครับพี่ฝั่งธนเด็กฝั่งธนครับพี่เดียเดินเข้ามาเลยเต้ผมไม่ยอมนะเพื่อนโดนนะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหารุนแรง เพศ และการใช้ภาษาเพื่อให้เป็นอรรถรสในการรับชมเท่านั้น เรื่องราวทั้งหมดเป็นแค่เรื่องราวกาลครั้งหนึ่ง ไม่สนับสนุนให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบพฤติกรรม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ 1 ล้าน Subscribe และฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและการอัปเดตทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ผมยืนอยู่ที่เรือนไทยพระเครื่องสาขาแรกนะก็คือพระราม2แขกรับเชิญของเรานัดเรามาในวันนี้นะฮะฝีไม้ลายนวมของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่ติดตาตึงใจของ FC Fight Club หลายๆคนที่ได้ดูไม่เสียเวลาดีกว่าครับ ไปหาเขาเลยดีกว่า เต้ วัดสิงห์
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดที่ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
และตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะครับ นั่นก็คือเต้ วัดสิงห์สวัสดีครับ
ใช่ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ก่อนหน้านี้เราก็รู้จักกันแล้ว
ใช่ครับรู้จักกันมาอยู่แล้วครับพี่น้องกันครับ
ต้องบอกว่าผมเนี่ยติดตามเนี่ยไม่ได้ไฟขับของเต้อย่างเดียวนะพี่ติดตามในการที่แบบว่า
ใช่ครับ
Facebook เราเป็นเพื่อนกันถูกไหม
ใช่ครับพี่
ในการที่การเป็นอยู่การทำมาหากินคือทุกสิ่งทุกอย่างน้องขยันมาก
ครับ เพื่อลูกเราครับ
ทั้งที่แต่ก่อนนี่คือเอาทุกอย่าง
โอ้โหเละเทะชีวิตเละเทะแล้วไม่เอาอะไรเลยพี่เมื่อก่อนใช่ครับพี่
แล้วทุกวันนี้ต้องบอกได้เต็มปากเลยว่าเราทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอะไรที่ผิดกฎหมายนี่คือเรา
ไม่ยุ่งเลยครับลาเลยครับเพราะว่ามีลูกชายที่น่ารักด้วยพี่
แล้วเป็นไงมาไงถึงให้พี่เนี่ยมานัดถ่ายที่เรือนไทยพระเครื่องพี่เคยมาร้านนี้แล้วเต้มานัดถ่ายร้านนี้เพราะอะไร
ในตัวผมมาศรัทธาหลวงปู่มากอยู่แล้วครับพี่ศรัทธาหลวงปู่มาตั้งแต่จำฟาร์มได้เลยครับก็บ้านอยู่หลังวัดครับชุมชนพึ่งเย็นเนี่ยพี่ติดกับวัดสิงห์เนี่ยครับแล้วมีอยู่วันหนึ่งได้มารู้จักกับน้องครับน้องคนนี้ชื่อน้องอ้วนครับน้องเป็นเจ้าของที่นี่ทุกอย่างซึ่งศรัทธาในตัวหลวงปู่เหมือนกับเราเลยเราก็ได้มารู้จักกับน้องที่นิสัยดีมากครับพี่ก็เลยมาขอน้องบอกพี่ขอถ่ายทำที่นี่ได้ไหมครับ
คือน้อง แต่จังหวะว่าอ้วนก็รู้จักกับพี่อยู่แล้วที่เมื่อกี้พี่คุยกับอ้วนอ้วนบอกว่าพี่เต้นี่ขยันมากถึงขนาดว่ามาขโมยพระไปเอ้ยไม่ใช่มาเอา
ใช่ครับ ส่งพระให้น้องด้วยครับเวลาน้องเรียกใช้ครับ
อ๋อ อือฮะ
ก็คือว่าก็เหมือนว่าเป็นคนงานของน้องไปในตัวครับ ถ้าผมว่างน้องโทรมาปั๊บผมก็ไปส่งให้เลยครับส่งพระเพราะราคาพระน้องนี่หลักแสนพี่หลักล้านก็มีใช่ไหมครับก็เลยต้องเอาคนที่แบบเชื่อใจกันได้ไปส่งครับพี่เพราะว่ามันืมีเหตุการณ์อย่างนี้มาหลายคนแล้วไงที่แบบเอาพระไปแล้วก็หายไปเลยล่าสุดเห็นไหมแท็กซี่พี่เขาแต่งงานกันนะครับเงิน 50,000ช่อดอกไม้อะเห็นไหมพี่โหดูยกตัวอย่างอย่างนั้นนะพี่น้องก็เลยต้องหาคนที่ไว้ใจเพื่อมาส่งพระให้น้องครับ
อืม อืม อ่า อ ม อ่าฮะ อ๋อ เออ หากใครดูคลิปนี้อยู่สนใจติดต่อโฆษณาไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารหรือผลิตภัณฑ์ทุกชนิดสนใจติดต่อได้ที่ @โค้กซีโร่รับประกันคุณภาพในการทำงานแบบมืออาชีพเอาละเริ่มเลยกว่าจะเป็นเต้วันนี้นะเต้เขาเรียกว่าเต้ไฟขับด้วยแล้วก็เป็นเต้วัดสิงห์
ใช่ สิงห์ครับ
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนดีกว่าชื่อจริงนามสกุลจริง
ครับสวัสดีครับผมเต้นะครับหรือชื่อจริงชื่อโน้ตอ่วมสิริครับพี่บ้านจริงๆแล้วเกิดที่หนองแขมครับ
แสดงว่าเราอะเด็กฝั่งธน 100% มีพี่น้องหมดกี่คน
ใช่ครับ 4 คนครับพี่
เราเป็นคนที่เท่าไหร่ฮะ
เป็นคนที่3ครับ
อีก3คนเนี่ยผู้หญิงผู้ชายกี่คน
ผู้หญิง2ผู้ชาย2ครับ
แล้วผู้ชายอีกคนนี่คือใครฮะ
แต่ พี่ชายผมครับตั้มครับภูมินทร์อ่วมสิริพี่
แล้วบอกว่าคนนั้นได้ดีไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับทุกวันนี้เป็นเซลล์ขายผ้าได้ดีไปแล้วครับพี่
แต่ก่อนนั้นก็คือเกเรเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วเราโตมาเนี่ยในครอบครัวเป็นไงบ้างฐานะ
พ่อผมไม่มีพ่อผมตายตั้งแต่ผมขวบหนึ่งอยู่แล้วครับพี่โดนลุมฟันตายด้วยพี่
ที่ไหนฮะ
ก็เลยเป็นแผลในใจแต่ไม่เคยคิดจะล้างแค้นนะพี่เพราะว่ามันเป็นเหมือนเวรกรรมเขาน่าชดใช้ไปแล้วล่ะครับเราก็เลยใช้ชีวิตของเรามาได้ทุกวันเนี่ยพี่โดยที่เราไม่ยึดติดมาช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้อยู่กับแม่มาอยู่วัดมากกว่าครับเพราะว่าทางบ้านก็ไม่ค่อยมีฐานะอยู่แล้วไง
อยู่วัดตั้งแต่อายุ
4-5 ขวบแล้วพี่ก็อยู่วัดด้วยเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียนจบชั้น
ไม่จบครับพี่เรียนป.6 ได้ครึ่งเทอมพี่
จะจบป.6 ก็คือไม่จบ
ใช่ครับ
เรียนได้ครึ่งเทอมเกิดอะไรขึ้น
ใช่เกิดเรื่องครับทั้งๆที่เราไม่ได้ทำนะครูหาว่าเราไปขโมยของครับแต่โตมาผมไม่เคยมีประวัติเรื่องพวกนี้เลยครับพี่
เอาจริงนะนี่อันนี้เราพูดนี่กลางหลวงปู่ด้วยนะ
ใช่ครับ
เราไม่เคยใช่ไหม
ไม่ครับผมไม่ชอบขโมยของใช่
แต่ครูหาว่าเราขโมยเพราะอะไรเพราะอะไร
ผมเกเรครับเพราะตอนนั้นมีผมเนี่ยที่แบบเกเรที่สุดในโรงเรียนครับเข้าห้องปกครองตลอดผมเป็นเด็กที่ไม่ค่อยยอมใครครับพี่ถ้าผมไม่ผิดนะครับแต่ถ้าผมผิดเนี่ยผมยกมือไหว้ขอโทษทุกอย่างครับพี่
ตอนนี้เต้อายุเท่าไหร่แล้ว
32ครับพี่
คุณครูก็พักการเรียนหรือออกเลยให้ออก
เขาไล่เราออกก็ไม่เป็นไรไปหาที่เรียนใหม่แต่ช่วงนั้นก็โดนไล่ออกมาก็เครียดด้วยครับก็อยู่แต่วัดก็ไปเจอเพื่อนไปหาเหน่ในทางที่ผิดนะครับก็เลยชีวิตเปลี่ยนเลยครับ
สุดท้ายแล้วออกจากโรงเรียน
ใช่
มาอยู่วัดแล้วไปเจอเพื่อนในกลุ่ม
ใช่ครับในกลุ่มที่ไม่ดีใช่
ในทางที่ไม่ดี แล้วเกิดอะไรขึ้นนะมันยังไง
ก็ไปหันเหยุ่งกับพวกฉี่ม่วงพวกสิ่งไม่ดีอบายมุขไม่ดีอะไรพวกนั้นนะพี่ก็เลยใช้ชีวิตแบบนั้นมาตลอดจนอายุ15ก็โดนจับศาลเด็กแล้วครับ
ในคดีข้อหา
เสพครับพี่เข้าไปครั้งแรก
ปีพ.ศ.
น่าจะ48ครับพี่
2548 นะเข้าไปสถานพินิจนั่นก็คือสถานพินิจบ้านกับ
ใช่ครับ บ้านเมตตา
ทีนี้เข้าไปบ้านเมตตาเป็นไงฮะความรู้สึกแรกก็ถือว่าคุกเหมือนกันนะสถานกักกันสถานพินิจถูกไหมฮะ
ก็ ใช่ครับ เข้าไปปั๊บโหเจอใครมั่งไม่รู้ครับเต็มไปหมดเลยเราก็ไม่รู้จักลายก็มีมั่งสักลายแต่เขาก็สักกันไม่เยอะเขาก็ยังเด็กอยู่ครับก็เข้าไปแต่เราอ่ะมีครึ่งนึงแล้ว
ครับ ไหนครึ่งหนึ่งแล้วไหน
ตอนนั้นนะครับเรามีครึ่งนี้แล้วค้รับ
โอ แล้วเอามาจากไหนฮะ
ก็อาจารย์ที่บ้านครับพี่ชายกันเองนะครับเขาเป็นอาจารย์สักพี่ก็
พี่ชายเราแท้ๆหรือว่าไง
พี่ชายในกลุ่มเนี่ยครับเป็นอาจารย์สักเห็นเขาสักก็อยากได้มั่งครับกับเด็กๆพี่ก็ไปให้เขาสักพอเข้าไปติดบ้านเมตตาปั๊บวันแรกเลยครับพอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าขึ้นหอก็มีเด็กหน้าบางซื่อครับพี่เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาหาผมเลยเขาบอกว่าเฮ้ยมึงสดมากเหรอมึงมองหน้ากูอะผมบอกว่าผมยังไม่รู้จักกับคุณเลยครับผมจะไปมองหน้าคุณได้ไงครับเจ้าผมก็เดินของผมขึ้นมาที่ห้องก็นั่งผมก็ยังไม่รู้จักคุณเนี่ยคุณมาบอกว่าผมมองหน้าบอกไหมมึงเถียงกูเหรอเดี๋ยวออกมามึงโดนกูเลยอะผมด้วยความที่เป็นเด็กอะแล้วผมไม่เคยยอมใครอยู่แล้วพี่ผมก็คิดว่ามาเด็กตัวเนี่ยผมเอาอยู่แล้วออกมาก็มาเปิดผมก่อนเลยครับ
ในกลุ่ม ครับ เปิดในที่นี้คือทำอะไรเราฮะ
ต่อยครับแต่ผมดึงหลบครับผมเป็นมวยอยู่แล้วครับพี่
อ้าวทำไมเป็นมวยเดี๋ยวก่อนคือเป็นมวยตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าฝั่งหมู่10ฝั่งวัดสิงห์ครับฝั่งหมู่10อีกฝั่งหนึ่งของวัดสิงห์ครับเขามีค่ายมวยตั้งแต่เด็กแล้วเราก็
ครับ ครับ อ๋อ
ไปเล่นกับเขาไปซ้อมมั่งอะไรมั่งอะเด็ก
ครูพักรักจำแต่ก็ไม่ได้เข้าไปเต็มตัวถ
ใช่ครับ ใช่คูรับพี่ใช่ครับก็พอมีวิชาจากติดตัวมาไม่เคยโดนใครรังแกครับพี่ถ้าเราไม่เคยไปรังแกใครพี่
กไหมฮะ เข้าใจแล้ว ต่อยมาปุ๊บเราดึงหลบปั๊บ
ใช่ครับผมก็เข่าเลยพี่นั่งกระเด็นครับแป๊บเดียวเองมันเดินออกไปได้มันก็ไปฟ้องพวกพี่มันมา
พวกรุ่นใหญ่กว่านี้
ใช่ครับรุ่นพี่ๆเขาอะมันลุมผมครับนั่นแหละครับ
มา มาทั้งหมดกี่คนนะ
ก็ 4-5 คนครับพี่
แล้วเราทำไง
ก็ผมก็หมอบเดี๋ยวพี่
ใส่หมวกกันน็อกเลยเก็บข้องอเข่า
สู้ไม่ได้อยู่แล้วพี่ครับ
ถึงจะเป็นมวยก็เหอะ
ใช่ครับ
ท้ายแล้วเป็นไงบ้างนานไหมโดนลุมกระทืบ
ก็ประมาณ 10-20 นาทีได้พี่ฝ่าผู้ใหญ่จะวิ่งมาห้ามก็อ่วมครับวันนั้นอ่วมตามชื่อผมเลยโน้ตอ่วมสิริ
ตามนามสกุลเลยใช่ไหมทีนี้คือประสบการณ์แรกแล้วโดนเลยไปถึงวันแรก
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วงี้ชีวิตเป็นไงต่อฮะหลังจากนั้น
ก็พอโดนปั๊บมีเพื่อนเดินมาเนี่ยชื่อเดียบ้านเขาก็อยู่บางขุนเทียนเนี่ยครับในกำนันแม้นะพี่ก็เดินมาบอกอ้าวเต้โดนเรื่องอะไรอะเห็นแล้วแต่ผมมาวิ่งขึ้นมาไม่ทันเพราะว่าผมต้องจัดคนใหม่ข้างล่างอีกเป็นเพื่อนผมโหทีนี้ผมก็พอ
ซึ่งเขามีหน้าที่
ใช่ครับ
อยู่ด้วย
ผมก็ชื่นใจแล้วก็เจอเพื่อนแล้วอีกวันหนึ่งเราคงไม่โดนอะไรแน่เลยใช่ไหมครับแต่มันไม่แล้วเหตุการณ์เปลี่ยนนะครับพอเช้าลงไปใต้หอสองนะครับซึ่งเขารวมกันหมดบ้านเราก็ครึ่งหนึ่งแล้วครับพี่ฝั่งธนเด็กฝั่งธนครับพี่เดียเดินเข้ามาเลยเต้ผมไม่ยอมนะเพื่อนโดนนะก็ยื่นแปรงมาให้ผมอันหนึ่งครับ
แปรงอันนั้นคือแปรงสีฟัน
แหลมแหลมใช่ครับแปรงมันแหลมแหลมข้างหลังเราก็ไม่เคยรู้หรอก
ฝนตูดให้มันแหลมๆ
ใช่ครับเราก็ไม่รู้ด้วยความเป็นเด็กเข้าไปครั้งแรกครับแต่ใจอยากเอาคืนเพราะว่าเราโดนลุมโดยที่แบบว่าเราไม่ผิดด้วยแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยมาหาเรื่องเราครับเดียบอกว่าเต้ผมอยู่ข้างเต้จัดไปเลยอะนะผมก็เดินเข้าไปหาอีกทีหนึ่งแต่เหน็บแปรงนะพี่
ครับ
เดินเข้าไปเรียกมันปั๊บผมเมื่อคืนลุมกูเรื่องอะไรอะแต่เขาบอกว่าทำไมผมก็หยิบแปรงเลยแทงแล้วนี่เข้านี่เลยพี่ตรงท้องครับพี่
มีข้างสีตรง
ใช่ครับ
ท้องนะตรงท้องนะ
จังหวะมันดึงหลบด้วยหรืออะไรเนี่ยแต่ใจผมมันเล็งไปที่กลางตัวมันเลยพี่กะเอาให้อยู่เลยทีเดียวก็น่ะพอโดนท้องปั๊บมันร้องเรียกพ่อที่เด็กที่นั่นเขาจะเรียกพ่อซึ่งเป็นใช่ครับ
ครับ เจ้าหน้าที่ เรียกพ่อ
วิ่งมาตีผมอีกผมก็โดนหนักเลยครับตอนนั้นก็เลยมีชื่อครับพี่พอรักษาตัวนอนเพื่อนดูแลอย่างเงี้ยให้ข้าวเอาข้าวมาให้กินอะไรตลอด
ก็แสดงว่าการโดนทำโทษนี่หนักมากเลย
หนักเขาโดนพ่อตีรุมตีด้วยครับเราไปทำเขาก่อนครับเปิดพอเรื่องข้างบนมันจบไปแล้วไงครับพ่อเขาเคลียร์ให้จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เราไม่ผิดด้วยแล้วเข้าไปครั้งแรกเราไม่รู้เรื่องไงพี่ว่ามันทำเราเรื่องอะไรอ่ะด้วยความแค้นพี่เป็นเด็กแต่พอโตมามันก็อีกเรื่องนึงแล้วพี่
วันนั้นถูกไหมฮะ ครับ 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 ครับก็คือแทงตั้งแต่ศาลเด็กแล้ว
ใช่ครับ
นะแล้วคนที่โดนแทงเป็นยังไงบ้าง
ก็เจ็บครับพี่แต่ผมมาดวงดีหน่อยพอคนนั้นเจ็บใช่เขาก็จับคนนั้นย้ายไปที่ไหนไม่รู้ครับ
อ้าวทำไมเราเป็นคนแทงทำไมเราไม่โดนย้าย
เพราะคนเนี้ยเขามีเรื่องมาตลอดอยู่แล้วครับเขาน่าจะเป็นหัวเรือฝั่งนั้นนะครับบางซื่อพี่
อ๋อแสดงว่าเขา
ใช่ครับมีเรื่องมาตลอดผมก็มีชื่อครับเต้ วัดสิงห์แล้วเสร็จแล้วด้วยฟาร์มที่คนรู้จักเราเยอะด้วยครับพี่เขาก็แนะนำให้ผมว่าออกไปทำงานกองนอกจะได้มีรายได้เขาบอกผมอย่างนี้รายได้คืออะไรอ่ะ
คือก่อนที่จะแนะนำไปกองนอกเนี่ยคือถึงวันตัดสินเราหรือยังตอนนั้น
ตัดมาแล้วครับ 120 วันครับ
เท่าไหร่ฮะ 120 วัน
ใช่ครับไม่ได้ตัดเป็นเดือนอะไรเลยครับพี่
ครับ ผมก็ผ่านมาเหมือนกันนะแต่คือว่าผมก็ไม่ค่อยรู้ว่ามันมีตัด120วันด้วยถ้านับกันตามตรงอ่ะมันก็คือ4เดือนแต่ถ้าเอาจริงแล้วมันไม่เหมือนกันนะ120วันกับ4เดือนอ่ะถ้าเป็นคุกผู้ใหญ่นี่แตกต่างกันนะในการทำวันรถ
ครับ
มันมีคมกับยนอะไรเงี้ย120วันหลังจากนั้นก็มีคนแนะนำให้ไปกองนอก
ใช่ออกไปทำงานตัดหญ้าเก็บขยะหน้าเรือนจำของเด็กครับก็ได้มีบุญได้ออกไป
ใช้คำว่ามีบุญเพราะอะไรมัน
ผมว่ามีบุญนะครับทุกคนอยากออกไปเพราะว่าข้างนอกอิสระด้วยพี่และได้เจอผู้คนที่แบบว่าผู้หญิงด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยอิสระได้กินของดีๆอย่างเงี้ยพี่เสร็จแล้วก็แนะนำกันเลยเขาบอกว่าเนี่ยฝากระติกอ่ะมันเอาออกมาและเอายาตั้งอ่ะเข้าไปได้เราจะได้มีดูดกัน
อืม ครับ เออ อืม
แต่ตอนที่ผมเข้าไปไม่มีเลยพี่เขายากหมากแพงครับได้กินแต่ขนม
อืม ครับ เราก็ทำตามที่เพื่อนเขาแนะนำมา
ใช่ครับ
เอาไอ้ที่จุกฝาติกออก
ใช่เอาออกแล้วมันจะเป็นโฟมข้างในไหม
อ่าฮะ
เอาโฟมออกเลยพี่
ครับ
แล้วก็เอายาเส้นน่ะ 10 ตั้งครับพี่
วางแทนโฟมเลย อืม
ได้10ตั้งเข้าไปเป็นพระเอกเลยพี่ผมได้นั่งแบบว่าหัวโต๊ะคนเดียวอ่ะพี่
โอ้ โอ
มีค้นบีบอะไรทุกอย่าง
อย่าตั้ง10ตั้งเนี่ยนะเปลี่ยนชีวิตเลย
โอ้โห ใช่ครับคนรักเยอะเลยทีนี้บ้านจากเป็นโจทย์กันมาตีสนิท
เข้าหาเราเลย
ใช่ครับตีสนิทจนแบบตอนนั้นนะผมกลายไม่มีตีกันเลยพี่รักกันมากเลยเพราะว่าแค่ยาเส้น10ห่อเองกล้าไงพี่คนอื่นไม่กล้าพี่เพราะว่าเกมมาโดนตีหนักครับพี่หนักครับเพราะเรื่องพวกนี้บ้านเด็กจะห้ามมากเลยพี่
อืม หนักแน่ใช่ไหม เพราะว่าเขาอะไว้ใจเราแล้วไงนำเราออกไปทำงานข้างนอกถามว่าเราหนีได้ไหมหนีได้
ใช่ครับพี่ ใช่
ถามว่าเรา
ได้ทุกอย่างเลยพี่
เอาอะไรเข้ามาได้ไหมเอาเข้าได้แต่ถามว่าถ้าจับได้คือหนัก
หนักครับ
กล้าแล้วเกิดเลย
เกิดก็ได้เป็นพวกหัวคนแล้วจากไม่มีใครรู้จักไงพี่ก็มีคนรู้จักเราเยอะเลยพี่
โอ้โห เพิ่มขึ้นเข้าไปอีก
ใช่ครับ
อ่ะแล้วหลังจากนั้นเป็นไงฮะก็กลายเป็นแบบโอ้โหเต้นี่ก็เต้นั่นก็เต้เลย
ก็ ใช่ครับจนได้ออกจากศาลเด็กมาใช้ชีวิตใช่ครับใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกได้ประมาณ
สุดท้ายแล้วก็ปล่อย
2-3 ปีครับอายุ18 พี่
ออกมาปีอะไรฮะ
น่ะออกปีนั้นแหละครับพี่
ปี 48ถูกไหมฮะ
ใช่ครับปีนั้นเลยครับแล้วออกมาเนี่ยใช้ชีวิตน่ะจนถึงอายุ18พี่
เราใช้ชีวิตยังไงในเมื่อเราผ่าน
ก็เฟ้งครับ ตอนนั้นนะเพราะว่าพี่ชายกับพี่สาวที่เป็นทอม2คนอ่ะเขาก็ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีอ่ะพี่สายมืดอย่างเงี้ยก็โดนจับกันหมดเลยพี่ชาย
อืม ครับ พวกฉี่ม่วงพวกอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ2คนออกมาก็เฟ้งอยู่น้องสาวคนเดียวครับก็เฟ้งก็หากินลำบากพี่ก็ชีวิตก็เลยต้องกลับไปยุ่งกับสิ่งไม่ดี
คนเล็ก ก่อนออกมาเนี่ยคิดว่าจะเลิกทุกสิ่งทุกอย่างไหม
ใช่ครับเพราะว่าเข้าไปเรารู้สึกว่ามันลำบากอะไม่ได้เห็นหน้าพี่น้องนานๆจะได้เห็นสักทีหนึ่งมาเยี่ยมอย่างเงี้ย
อืม อืมอ๋อคือคิดว่าเลิกแน่นอนกูออกไปรอบนี้กูไม่เอาแล้ว
รู้สึกว่า ใช่ครับ ใช่ครับแต่ด้วยฟาร์มที่เราออกมาเงินก็ไม่มีใช้ครับฐานะทางบ้านผมก็ยากจนเนี่ย
อ่าฮะ
ทีแรกอยู่แล้วที่ผมบอกว่าพ่อตายแม่ก็มาเสียตอนหลังครับเป็นมะเร็งอ่ะ
ครับ หู ยเดี๋ยวก่อนนะ
ใช่ครับ
ในตอนหลังเนี่ยแม่เรามาเสียชีวิตอีกตอนนั้นเราอยู่ข้างนอกใน
ใช่ครับอัน ข้างนอกแล้วครับ
อ๋อข้างนอกใช่ไหม
แม่มันออกมารู้ว่าแม่เป็นมะเร็งพี่แล้วมีน้องสาวอีกคนหนึ่งใช่ก็ไม่รู้จะทำไงไปทำงานได้วันละ200เองตอนนั้นนะผมจำได้
โอ้โห ทำอะไรฮะทำอะไรฮะตอนนั้น
ไปแบกหมูให้เขาครับเขาจะตัดเป็นครึ่งตัวเราก็ไปแบกให้เขาน่ะแบกขึ้นโต๊ะให้เขา
อืม
แล่อะไรแบบนั้นนะ
อ๋อ
ได้วันละ200กลับมาโดนค่าข้าวแล้ว
ทำตั้งแต่กี่โมงทำตั้งแต่กี่โมง
ทำตั้งแต่5 โมงเย็นถึง4 ทุ่มครับพี่
ได้200
ใช่ครับแต่ยกตลอดเลยนะไม่ได้หยุดเลยนะพี่
ครับ เขาจะบอกว่าเวลาสั้นแต่งานหนักมาก
ใช่ครับก็น่ะเอามาจัวจุนแม่กับน้องนะพ่อข้างหลังใช้ตังค์เยอะพี่เพราะแม่ต้องไปฉายแสงฉายคีโมอะไรพวกนั้นนะครับจนไม่รู้จะทำไงแล้วว่าไปขอตังค์ใครก็ไม่ให้มีใครไม่มีใครให้ยืมครับไปกู้เขาเรายังเด็กด้วยช่วงนั้นอายุ17-18เองพี่ก็เลยหันมายุ่งกับสิ่งไม่ดีครับ
ถูกไหม อืม ครับ ครับ อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
โดยการที่เราขาย
ใช่ขายเองเลยตอนนั้นชีวิต
เอาละฮะนี่ฮะจากผู้เสพนะครับ
ใช่ครับ
สู่ผู้ขายทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องบอกว่าคือจิตใจเต้เนี่ยดีนะในสิ่งที่แบบว่าผมออกมาไม่อยากจะยุ่งนะเพราะว่าไงแม่งไม่มีความสบายเลย
ใช่ครับ
ห่างมิตรห่างญาติห่างมิตรไม่ได้เจอหน้าพ่อหน้าแม่ด้วย
บางวันก็นอนร้องไห้นะพี่คิดถึงแม่คิดถึงพี่คิดถึงน้องมากๆอะพี่
ครับคือคนเราเกิดมาเป็นคนเหมือนกันแต่
ใช่ครับ
สภาพแวดล้อมกับการเป็นอยู่ไม่เหมือนกันถูกไหมแล้วก็ปัญหาทุกๆคนก็ไม่เหมือนกันถูกไหม
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
เคสของเต้เนี่ยทำให้เต้ต้องกลับมาขายเลยถูกไหมฮะ
ใช่พี่มาขายก็รู้สึกเออพอเราได้ขายปั๊บเรามีกำไรเลี้ยงครอบครัวเยอะจากที่เราไม่เคยหาได้อย่างเงี้ยเรามาหาได้พอช่วยแม่ได้ฉายแสงทีนึงเสียเป็นหมื่นนะพี่สมัยก่อนนะครับ
อืม อ่ะฮะ
รอบนึงครับ
เสียเป็นหมื่น
ใช่แล้ว
ลำพังจะไปแบกหมูวันละ200แม่ก็ไม่ได้ฉายแสงถูกไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าแม่ต้องรอฉายแสงเพื่อจะให้หายแต่พอทำไปทำมาครับพี่เริ่มทำเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ถลำ
ใช่ครับจนไปโดนจับ200 เมตรพี่
โอ้โห จากเสพ
ใช่ครับ
ตอนนี้กลายเป็น200เม็ด
ใช่
200เม็ดนี่คือครอบหรือจำหน่ายฮะตอนนั้น
ครอบเพื่อจำหน่ายพี่
โอ้ขายได้ประมาณระยะเวลากี่วันกี่เดือนตอนนั้น
8 เองพี่ ปีฝ่าๆได้นะพี่ตั้งแต่อายุ 17 17ฝ่าๆพี่
ก็ถือว่าจุนเจือแม่ รักษาแม่ไปในตัวก็ปีกว่า
ใช่แล้วเลี้ยงน้องอีกคนหนึ่งพี่ใจผมไม่เคยคิดจะกลับไปเลยนะตั้งแต่ออกมาตอนนั้นแต่สิ่งแวดล้อมไงพี่
ครับ ครับ
ที่ต้องทำให้เรากลับไปอยู่จุดที่มันไม่ดี
สุดท้ายแล้วก็จบชีวิตอิสระอีกรอบหนึ่งในปีพศ
ใช่ครับ ประมาณ52ได้นะพี่
2552ต้องเข้าไปในคดีครอบครองเพื่อจำหน่ายต้องบอกว่าคุกผู้ใหญ่แล้ว
ใช่นชโนตแล้วครับพี่
ถูกไหมฮะความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงเคยรู้บ้างไหมว่าข้างในคุกเนี่ยมันจะเป็นยังไงการเป็นอยู่ตอนนั้น
ผมก็คิดว่ามันก็คงคล้ายที่เราผ่านมามั้งคุกเด็กใช่ป่ะพี่แต่พอเราก้าวเข้าไปปั๊บไม่เหมือนกันเลยพี่กับความคิดเปลี่ยนไปหมดเลยครับทีนี้ความกลัวเกิดเลยพี่เราก้าวเข้าไปปั๊บเห็นพวก
ครับ เรือนจำแรกที่เราเข้าไปคือเรือนจำ
ก็ บางบอนครับพี่พิเศษทน
เรือนจำพิเศษธนบุรี
ใช่ครับพี่
อ่ะทีนี้ก้าวไปความรู้สึกเปลี่ยนเลยเหรอจากเต้ที่ดื้อด้านเกเรนะไม่ยอมคนเนี่ย
ใช่เปลี่
คือก้าวไปนี่กลายเป็นกลัวเลยเหรอ
ยนครับพี่ กลัว
คือเห็นอะไรฮะเห็นอะไร
เรื่องที่แบบว่าผมเห็นนายหรือนักโทษเนี่ยใส่เสื้อขาวอ่ะบอกให้นักโทษที่ก่อนหน้าผมว่ามอบดิแล้วก็เตะนะพี่
โอ้โห
จับแหกตูดอีกผมก็เกิดมาไม่เคยโดนอย่างนี้เลยเขาก็ทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
สถานพินิจที่คิดไว้ไม่มีแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับเพราะเราคิดว่าเฮ้ยนี่มันเกินไปแล้วข้างในเราจะเจออะไรอีกวะใช่ป่ะแต่พอเราได้ผ่านจากจุดนั้นมาอ้าปากแหกตูดแต่เราไม่โดนเตะนะเพราะเราพูดจาเขาดีครับ เราน่าจะโดนเราได้แบบตรงเนี้ยพูดจาดีเพราะว่าเราไม่เคย
ครับผมครับผมอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ผมไม่เคยไปมองข้ามคนอยู่แล้วครับผมนับถือคน
ก็แสดงว่าก่อนหน้านั้นที่โดนตบไปเนี่ยอาจจะไปพูดจาไม่ดีถูกไหมฮะไปมีอาการใส่กับเจ้าหน้าที่
น่าจะใช่นะ ใช่ครับ
ก็เลยโดนแบบนั้นไป
ใช่ในฟาร์มที่เราคิดเราเลยกลัวเว้ยแต่พอผ่านจุดตรงนั้นมาเดินจะเข้าแดนเจอพี่เขาบอกอ้าวเต้เข้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวเช้าอยู่กับพี่เลยแต่
แต่อยู่แถวบ้านเรา
ใช่ก็น่ะได้อยู่ปั๊บเขาก็แนะนำเนี่ยอยู่ดูแลคนใหม่อ่ะเต้อยู่สบายเหมือนพี่เนี่ยพี่เป็นเสมียนเห็นไหมเราก็ช่วยงานนายอย่างเดียวแต่เราไม่เคยไปยุ่งเรื่องกับใครไงเราก็ทำหน้าที่ของเราได้เป็นจ่าฝึกครับ
เข้าไปแรกๆเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ไปรู้จักพี่คนนี้ที่บอกเอาไปอยู่ด้วยเขาเป็นอะไรอยู่ตอนนั้นคนนี้
ใช่ครับ ใช่ น่าจะเป็นเสมียนครับพี่
เป็นเสมียนแดนอยู่
ใช่ครับ
ในการเข้าไปใหม่ๆนี่คือเราไม่ต้องฝึกแถวไม่ต้องอะไรเลยเหรอ
ใช่ครับแต่ตอนแรกพี่คนนี้เขาบอกให้ไปอยู่กับเขานะครับแต่มีพี่เหมือนกับพี่คนนี้เขาชื่อพี่บอลนะครับจอมทองครับพี่บอลที่เขาตีคู่กับพี่โต้ครับคนนี้พี่บอลลุ่งอะพี่
อ๋อบอลลุ่ง
เขาก็ถือกระดาษมาเลยบอกเฮ้ยใครโน้ตอ่วมสิริวะเดี๋ยวมึงเจอกูเลยผมก็คิดแล้วหุ้ยขาสั่นเลยพี่เพราะว่าพี่เขาน่ากลัวมากครับพี่คนนี้ผมก็มองเขาตรงน่ากลัวขาสั่นเลยพี่แต่เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะมารับเราไปอยู่สบายมากเลยเพราะว่าพี่สาวเราที่เป็นทอมเป็นเพื่อนกับเมียเขาครับ
ครับ
เขาก็ถือจดหมายชื่อผมมาแต่เหมือนว่าฟอร์มจะมาขู่ผมมา
จะปั่นเราอ่ะ
ใช่ครับ แต่พอเขาสั่งให้เลิกแถวเนี่ยผมก็ไปบอกพี่คนที่บอกเนี่ยที่อยู่เสมียนนะครับ
ที่รับเราตอนแรกเลยอ่ะครับ
ที่ ใช่ครับเขาบอกว่าเนี่ยมึงลงชื่อเลยเป็นไอ้นี่จ่าฝึกดูแลคนใหม่สบายเชื่อพี่เองไม่ต้องฝึกอะไรเลยเพราะว่าเองมีพื้นฐานมาอยู่แล้วนะผมครับพี่ได้เลยครับแล้วพี่บอลเขาก็เดินมากอดคอผมเฮ้ยพี่ขอโทษพี่แกล้งเองพี่สาวเองเปล่าที่เป็นทอมอ่ะเขาเขียนชื่อเองมาให้พี่ไงเองไม่ต้องกลัวเลยอยู่แดนนี้บ้านเรานิสัยดีทุกคนไม่เคยไปเกเรใครเขาบอกผมอย่างเงี้ยผมก็อยู่กับเขากินข้าวเขาแต่พอเช้าผมก็มาฝึกคนใหม่ได้ขึ้นเย็นด้วยเว้ย
ครับ โอ้โห
ดูแลคนใหม่พี่พอหลังจากนั้นประมาณไม่กี่เดือนพี่ด้วยฟาร์มที่เราอ่ะเป็นนักดนตรีอยู่ข้างนอกอยู่แล้วพี่
เฮ้ยเต้นี่มีความสามารถหลายอย่างนะนักมวยเป็นจ่าฝึกด้วยนี่นักดนตรีก็เป็นด้วย
ทางบ้านผมใช่ ใช่ครับ
มันเป็นมายังไงฮะ
ก็ผมชอบพวกกองอยู่แล้วพี่พวกกองยาวกองตุ๊กกระตั้วกองโทนกองแขกกองตะโพน
อืม
น่ะผมจะเก่งกองเปิงอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมจะชอบพวกนี้ตั้งแต่เด็กแล้วครับเพราะที่บ้านพ่อผมเขาทำพวกนี้ครับ
โอ
แฟนข้องยาย
กำลังจะถามเลยว่าไปยังไง
ใช่ต้นกำเนิดเลยพ่อผมเป็นเจ้าของคณะกระตั้วครับศิษย์หลวงพ่อขาวสมัยก่อนเลยย่านนี้พ่อผมคณะแรกเลยครับพ่อผมก็ทำมาแต่ผมยังเด็กอยู่นะหน้าตอนหน้าหรือยังไม่เกิดเนี่ยครับพี่
ครับ อืม ครับใครสอนเราเล่นทุกสิ่งทุกอย่างคือเราเป็นทุกชิ้นเลยเนี่ยที่พูดมาเนี่ย
ใช่ก็ตอนเด็กชอบนั่งดูไงครับพี่
ครับ
แล้วก็พอเขาไม่ได้ตีอย่างเนี้ยว่างอ่ะผมก็ขอไปตีจังหวะที่ผมนั่งดูเขาพอตีไปตีเฮ้ยตีเหมือนเขานี่หว่าเราก็ตีได้นี่หว่า
อืม อืม ครับ อืม
หลังจากนั้นพ่อก็ให้ตีเองนะครับ
อืม
ก็เล่นเองมาตลอดพ่อไม่จ้างใครแล้วทีนี้ลูกเป็นแล้วผมก็ตีมาตลอดครับพวกนี้
ทีนี้ตีเตอตีเตอเข้าใจแล้วกระตั้วมันต้องมีการตีลังกาตีอะไรนะ
ใช่ครับพี่มีการตีลังกาแต่เรานี่หัวแตกครับพี่เคยหัดนี่ครับตีลังกาแล้วหัวแตกครับพี่
ใช่ไหม เป็นไหม โอ้นี
ก็เลยไม่กล้าเลยครับพี่
่แผลนี่เลยอะตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมหัดตีลังกาวันแรกโดนเลย
ใช่ครับใช่ครับ หัวแตกนี้ก็เลยแหยงเราก็ตีแต่กองมาตลอดครับกองตุ๊กอย่างเงี้ยกองโทนอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับ
ตอนนี้ก็เล่นอยู่คณะศิษย์วัดสิงห์มาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่พ่อเราตายเล่นกับพี่โกมาเนี่ยครับศิษย์วัดสิงห์
อืม อืม อันนี้คือที่มาที่ไปแล้วนะครับว่าเป็นนักดนตรีได้ยังไงนะครับตั้งแต่เกิดมาก็พ่อก็มีคณะอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยมีความเก่งตรงนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่จะมาเล่าให้เราฟัง
ก็ผมอยู่ข้างในครับพี่คุมคนใหม่เลยเวลามันก็ยังว่างอยู่พี่ให้คนใหม่พักอะไรอย่างเงี้ยตกเย็นเราก็ว่างไงหัวเราคิดเด็ดสีกับนายด้วยครับตอนนั้นผบ.เขาก็ชอบดนตรีพอดีเลยพี่ไปเอ่ยเขา
อันนี้ความคิดเราเองเลยนะ
ใช่ครับบอกว่านายครับถ้านักโทษเขาอยู่กันอย่างเนี้ยเขาจะเครียดนะครับไม่มีดนตรีมาให้เขาฟังหรือไม่เอามาให้เขาหัดอะไรอย่างเงี้ยพี่พอผมเอากระตั้วกับสิงโตเข้ามาอย่างละชุดครับพี่สิงโตก็คือหัวสิงโตสองหัวกองใบหนึ่งแฉ
อืม
มงชุดหนึ่งนะครับของสิงโตก็เอาเข้ามาแล้วก็กระตั้วชุดหนึ่งครับพี่หัวเสือบ้องนางเด็กแล้วก็โทนกองชิงฉาบมงของชุดกระตั้ว
อืม เออ คือเสนอ
มูลค่าไม่ต่ำ 2-3 หมื่นนะพี่ที่ผมต้องลงทุนเนี่ยแต่พอดีของเรามีอยู่แล้วพี่
อืม
เราก็เลยต้องโละที่บ้านเข้ามาในเรือนจำครับให้นายเอาเข้ามาให้จำพิเศษทนครับ
แล้วคิดได้ยังไงอ่ะว่าทำไมเราต้องเอาศิลปะไอ้ตรงเนี้ยเอามาสร้างความบันเทิงให้กับเพื่อนๆเราข้างใน
ใช่ครับ ใจผมอยากสืบสานด้วยครับพี่มันเป็นวัฒนธรรมของไทยแต่กระตั้วเนี่ยเป็นของไทยผสมใต้พี่
อืม ครับ ครับ
ไทยผสมคนใต้เอานำมาประยุกต์เล่นครับพี่เมื่อสมัยก่อนจะเข้ากับพวกมโนราอะไรพวกนี้พี่เขาแยกออกมาเป็นกระตั้วแทงเสือพี่
อืม ครับ เดี๋ยวก่อนนะผมเคยอยู่เรือนจำมาเหมือนกันในการที่เราจะนำอะไรเข้ามาในเรือนจำสักอย่างสักสิ่งเนี่ยมันยากมากแต่ทีนี้พอเราไปเสนอเรื่องพวกนี้กับท่านผบ.
ยากมากพี่ครับ ใช่ครับเหมือน
เขาผ่านเลยเหรอ
ใช่ครับเหมือนเรามีบุญด้วยพี่วาสนาที่เราได้สอนคนอะไรอย่างเงี้ยพี่ผมสอนคนเดียวเลยพี่ทุกอย่างครับทุกชิ้น
อนุมัติเลยเหรอ ครับ อ่ะ ทีนี้ผบ.
จนเป็นคณะขึ้นมาเล่นให้โชว์ได้ตลอดครับ
นี่นะมันเป็นอะไรที่แบบว่าเรื่องราวเหล่านี้มันมีในคุกด้วยนะมันไม่ได้มีเฉพาะข้างนอกแล้วก็หลายๆคนเนี่ยที่มาสัมภาษณ์เนี่ยอาจจะมีแต่เรื่องบู๊เรื่องอะไรแต่เรื่องพวกนี้ไม่เคยนำมาเสนอเพราะว่าที่อื่นไม่เคยมี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่นี่ที่เดียวนะครับแล้วมีอะไรมากมายในตัวเขาเรามาฟังดูนะเพราะหลังนั้นเราเข้ามาเนี่ยคือเราบอกจุดประสงค์เขาใช่ไหมว่าเราต้องการที่จะมาสอน
ใช่ครับ ใช่แล้วว่าอยากให้คลายเครียดให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆด้วยครับแดน5ครับพี่
แล้วก็มาสร้างความบันเทิง ตอนนั้นเราอยู่แดนอะไร ในปี 2552 ถูกไหมฮะ
ใช่แดนคนใหม่พี่แดนแรกรับ
ทีนี้เข้ามาโอ้โหครบชุดเลยนะ
ใช่ครับ2ชุดครับพี่กระตั้วแทงเสือกับสิงโตครับพี่
เพื่อนผู้ต้องขังด้วยกันพี่ๆน้องๆเขาคิดกับเราเฮ้ยนี่มันบ้าไหมเนี่ยเอากระตั้วมาให้กูเล่น
ตอนแรกอะคิดครับหาว่าผมมาเพี้ยนเพี้ยนมึงเอาอะไรมาเนี่ยแล้วพวกกูจะเล่นกันได้ไหมมาบอกผมอย่างเงี้ยบอกว่าได้เด็ดแต่เราต้องใจเย็นๆเชื่อผมผมสอนเนี่ยเป็นหมดทุกคนแน่ใช่ป่ะแต่เราอะช่วงเนี้ยแรกๆอะมันก็จะแบบมีอารมณ์หงุดหงิดกันบ้างเพราะคนไม่เป็นอะพี่มานั่งเล่นตึ้งแจงตึ้งแจง
เอาสิงโตให้กูเชิด ครับ บางคนอารมณ์มันไม่ได้ไง
ใช่ครับ
แล้วนั่นมันคุกเปิดด้วยนะ
ผม ใช่
คุกแดนเปิด
แดนเปิดครับแดนคนใหม่หัว
แดนที่คนใหม่เข้ามาอยู่คือคดีกูก็เครียดอยู่แล้วมึงเอาอะไรมาตุ้งตุ้งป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 งคือมันอารมณ์มันไม่ได้ไง
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แล้วเราทำไง
แต่ผมพลิกผันเนี่ยพี่พลิกผันความคิดคนพวกนี้เลยครับพวกพี่ๆน้องๆเนี่ยผมก็สอนเขาทุกคนเลยคนนี้ตีอย่างนี้นะคนนั้นตีอย่างนี้นะมันก็จะเป็นลงจังหวะจับจับจับกันพร้อมกันหมดใช่ไหมพอเราครบเนี่ยมันก็จะสนุกของในตัวของเราเองเล่นกันจนเปิดคณะ
ยังไง อืม อืม
เล่นสนุกได้โชว์ให้ผู้ต้องขังดู
โอ
ใช่ครับพี่
้ไอ้นี่ตีก็ตุ้ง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 ก็ตอนแรกก็ยังไม่มีกลับก็ตุ้ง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 แต่ทีนี้พอมันเล่นกันครบปุ๊บสนุกกันไปเลยทีนี้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับทีนี้ก็
กลายเป็นเครียดหายเครียดไปเลย
ใช่หัวเราะยิ้มร้องเพลงกันทุกคนครับนายนั่งเครียดๆข้างใน ยังตบมือนั่งฝ่ายห้างผมก็มองว่าเราก็มาทำความสุขให้คนได้แบบเครียดๆอะครับ
เออ เออ ตุ้งตุ้งอ๋อครับ เออรวมทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
ใช่ครับ
ดูอยู่เนี่ยตุ้ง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 แต่เป็นตามจังหวะนี้เลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็มาตอนหลังได้ยื่นเสนอโขนนี่ครับพี่
อ่าฮะโขนอีก
นี่งานใหญ่แล้วครับ จังหวะใกล้จะปล่อยแล้วพี่เด็กนครถมครับย้ายมา2 คน
อ้าว
แล้วชื่อผมจำได้อะไอชื่อ2 คนนี้นี่หว่าที่ทำพี่นี่ไว้พี่เอซ่าไว้แล้วก็จัดเราไว้อะผมจำมันได้ไหมไปบอกใครก็ไม่มีใครกล้าขึ้นไปกับผมผมก็บอกว่าอ้าวไม่เป็นไรอย่างนั้นพี่โอมอะที่เป็นผชร
ครับ
บอกพี่โอมผมขอเดี๋ยวลงมาผมให้กาแฟฟอยหนึ่งเนี่ยพี่ผมขอกุญแจเหรอเนี่ยผมแค้นมันมากมันทำพี่ผมตายเนี่ยผมขึ้นไปคนเดียวผมไม่เอาใครขึ้นไปเจ็บกับผมหรอกเนี่ยเขาก็ยอม
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ